คือขอนงิ้วที่เท่าปิวบ่เป็นทานคือขอนงิ้วที่เท่าปิวบ่เป็นทานตอนเป็นหน่วยบักนูนนั้นไฟบ่ปนาม ได้นู่นแล้วปั๊มไฟทางเข้าสุมขอนบ่สะอ่อนทางไฟเผาเขาบ่เอาดอกขอนงิ้ว รักจึงเปลว ลอยละเลียวจากลาง เธอไม่มีตามรู้เร็วนะเธอมาเพื่อลวง สิ้นเยื่อหมดใจ ทิ้งฉันไปให้เจ็บซ้ำสวงคือขอนนิ้วเขาติ้วทิ้งขว้างปันกะตาห่างเขามั่งเผาอ้อยไฟ ปันกะตาห่างเขามั่งเผาอ้อยไฟ สิจำไว้มักผู้ใดไผกะสร้างสิจำไว้มักผู้ใดไผกะสร้างสิจงใจเอาไว้บ้างย้ำมันห่างเครื่องใจ สิจำไว้ไว้แน่แผลมันเจ็บคือ ขี้เข็บถูกดองยาตีนโตสา ยางตายย่อย มโนแปลว่าน้อมพร้อมตั้งท่าสิขันไข่ จะตามใจพวกมนแฟนผู้นางของบ่มีสาง มีตานาบ่มีขอนปนา ดอนบ่ทันสาว ลาวความคมฝนตึมเลื่อยบ่มี ตู้ดอกหมูแฟน ในปีนี้เอ็มอภัสรา นำวิ่งแกนหวังแกนในแฟนเหลียว โตเป็นเกี่ยวจะทำวงให้ซื้อตรงคือคำว่าเอา จัดสนเอาหมอลำเรื่องมาเติมลง ให้ฟังอิ่ม เบิ่งแต่ตาบ่ทันสิมใส่เสียนรถแทบเชิญมาแม่มันสั่งจอง มวนมีไข่เด้อพี่น้อง ตามแผงเทปล่องไปหาจะทำมาให้แฟนฟังนั่งสำบายอยู่ในบ้าน อย่าลำคาญไปหาเสือบอนแฟนแฟน ไปเท่าทวง เอ็มอภัสรา เพิ่นเอ็ดว่าไอ เอ็มไผ่มัวสามสิบ่ทัน เอ เด้อแฟน ลำเรื่องต่อก่อนเอมอภัสรานำเนท่านมอบให้เนท่านไม่เป็นของขวัญผมเด่นชัย ขวัญสุนทรฝากมาเป็นของตอนหล่อนว่าดีพ่อใช่มีงานใดเชิญไปแวขอฝากพ่อขอฝากแม่ฝากแฟนๆสู่หมู่บ้านมีงานเร็วสั่งจองจบความจากกล่าวลองบอกกล่าวนำแสดงผมก็คือเท่าพอเศรษฐีโกศล มีลูกชายก็คือเอกพล
ครับพ่อ
นนตกร
ครับพ่อ
แล้วก็สอนราม
ครับพ่อ
แล้วก็อีสอง
ทุจ้าพ่อ
เดี๋ยวนี้ครอบครัวผม บ่เหม็นคนทุกข์คนจนเป็นคนห่างต่างมีส่งลูกทั้ง 3-4 คนเข้ามหาลัยเดี๋ยวนี้ก็จะเรียนจบแล้ว ว่าสิให้ลูก ทั้ง4คนนี่ไปเบิ่งกิจการซอย ว่าจังไหนลูกหลา
นับแต่ไกลจากบ้าน มาเขียนอ่านการศึกษา ทางบิดามารดาก็ส่งเงินบ่เคยเว้น มาเห็นเมืองกรุงกว้างสาวเมืองหลวงงามเอานี้ เอกพลใจเต้นที สาวผู้ดีย่างใกล้ใจเท้าเหล่าละเมอ บางคืนโตจนฝันเพอ ว่ามีครูมานอนหอเสียดายนอเพียงความฝันวันไหวในวัยรุ่น ถือว่าบุญหลายล้นเอกพลได้เรียนต่อ มาเห็นก่อท่อมอหมู่ฝูงมีบ่อแพ้ ได้สนแก้วอยู่บ่อเศร้า นี่นอ
มาลูกหลานมา เอกพลนนตกร
ครับพ่อ
สอนราม สอง เป็นจังใดการร้องการเรียนของพวกเจ้าน่ะเบ้าให้พอฟังดู
พ่อครับ เรื่องการล่ำการเรียนคุณพ่อบ่ต้องเป็นห่วงครับจังใดเอกพงศ์กับสุมูอายต้องจบแท้แน่นอนครับคุณพ่อ
แม่นบอลนนตกร
ต้องจบครับพ่อในเมื่อเฮามีเงินมีทองจะได้กระจบครับพ่อครับ
เอาเสี่ยวเงินเอาทองนะบ่ลูก การศึกษาการไปร้องไปเรียนสิเอาเงินทองจ้างเอาสมบ่ลูก
พ่อครับสมัยมันสมัยใหม่ได้พ่อเงินทองเป็นปัจจัยสำคัญครับ
โอ้ยมาคือพอแต่น้อยๆเถอะลูก
นั่น ทั้งพ่อทั้งลูกบ่ลื่นกันจักคน
อีสอง
อีหยังอยู่นี่พ่อลุงสอง
มึงด่ากูดึงมึงยอง
ยอง
เออโอเค
คุณพ่อครับ เอกพลมาเมื่อเนี่ยว่าไม่หยังหลายจักมีนะครับคุณพ่อ
มีอย่างแน่ลูก
อยากสิขอเงินคุณพ่อไปเที่ยวจัก100,000 200,000 300,000นี่ไหมครับคุณพ่อ
เมื่อในวันอย่างลูกจังสิไปเที่ยว
มื่อนี้ วัน
วันอย่างลูก
พุธพ่อคุณพ่อวันพุธครับวัน
เอาวันพุธไว้ไปโรงเรียนบ่ลูก
คุณครูไปอบรมครับคุณพ่อ
อ๋ออยากได้เงินไปเที่ยว
แม่นแล้วครับ
วันหยุดแม่นบ่ลูก
ครับผม
เดี๋ยวนี้บ่เป็นหยัง การเงินการทองขนหน้าแข้งพอบ่ล่วงคันลูกเสี่ยวไปซ้ำนี่แต่ว่าพออยากให้ไปเบิ่งกิจการน้ำลูก
กิจการ
แมน
เอกพลพ่อไปเด้ออีพ่อเด้อ
เอา เรื่องกิจการพ่อเฒ่ามาแมนพลอยสิสืบนอแท่แนว
มีอ้ายสองคนกับใส่อ้ายไปทำไมคุณพ่อ
ให้ลูกสองคนเจ้าเท่าผุนไป
นนตกร
ครับพ่อ
ว่าจังไดพ่อว่าสิไปเบิ่งกิจการแทนพ่อแม่ลูก
พ่อครับนนทกรยังเรียนมาท่านละจบอยู่สิเหตุการณ์เหตุงานจังไหนพ่อ
สอนล่าม
ครับพ่อ
ไปเบิ่งกิจการให้พ่อได้ลูก
เรียนบ่ทันได้จบแม่พ่อกะสิได้ไปเบิ่งจังไดล่ะพ่อ
โอ้ ปวดหัวลูกสอง
ไม่หยังอีกพอ
ว่าจังไหนพ่อที่ไปเบิ่งกิจการเก็บเงินดอกเขา
เจ้าคอยไปเก็บเงินดอก
แมน
มันสิได้บ่ล่ะเงินดอกอ่ะ
พอได้ยินข่าวมาว่าเดี๋ยวเจ้าหนึ่งมึงบ่ไปเก็บเขา
ไปอยู่พอแต่มันบ่ได้
เป็นหยังจังบ่ได้
เขาบ่ใจาย
หรือว่าลูกไส้เขามันรอ
ก็รออยู่ละบักไงน่ะ
พ่อครับเรื่องกิจการของเฮาเนี่ย มีกิจการอย่างแน่ครับพ่อ
เดี๋ยวนี้บ่ลูก หลายอย่างหลายแนวจนเราพอจือบ่ได้ กิจการสุดท้ายก็คือจ่ายเงินดอก ให้คนกู้คนยืมลูก
จ่ายเงินดอกป่ะครับแล้วให้ผมไปเบิ่งกิจการใดผมอยากไปเบิ่งกิจการ บอลไหมครับพ่อผมมักครับ
โอ้ บ่อนการพนัน
แม่นแล้วพ่อมองมักอยู่หันเลยครับพ่อครับ
บ่แม่นไปเล่นบ่ลูก
พ่อครับผมเป็นเจ้าของบอลได้พ่อจะไปเล่นจังได
ไปคุ้มได้ดู อย่าไปเล่น เขาสิว่าเขาว่ามันเสียชื่อพอ
ครับพ่อบ่เล่นดอกครับไปคุ้มซื่อๆคุ้มเสื่องหลายกระเดืออยู่หันน่ะ
ลูกหล่ะ เงินว่าเสียวไปเสียวไปเฮ็ดหยังลูก
เงิน200,000 300,000มันบ่พอ
แมน
สิไปเลี้ยงเหล่าผู้บ่าวซ้ำน้อยหันแล้ว
เนี่ย
อีสอง
จะไปบอกเล่าให้หยังพ่อลุงสองกระได
เดี๋ยวนี้หมายความว่ามึงเสียวเงินไป ทุ่มผู้ชายแมนบ่
บ่ได้ทุ่มพอบ่ได้ทุ่มซื้อเขาสู้เขากินซื้อ
บ่
พ่อจะไปเสือพ่อลุงสองแล้วถอะ
เสียละรถพอ
ผมจะเอาเงินไปซื้อขนมซื้อคุณพ่อครับโทรศัพท์มาใหม่อยากได้รุ่นใหม่เสียได้ครับคุณพ่อ
นนทกรว่าจังไหนลูก
พ่อครับเงิน200,000 300,000เนี่ยต้องไปซื้อสมุดซื้อปากกาปากกาก็เป็นแสนหมดได้พ่อ
นั่นนั่นนั่นแต่เรียนหนังสือสนักก็เป็นแสนสองแสน อุ้ยพ่อนี่ล่ำเอียงอีหลีกูวานี่
สอนรามแล้วลูก
ผมนั่นบ่พอผมสิต้องเอาไปค่าไปเที่ยวได้พอค่าทัศนศึกษาค่าเอกสารหลายอย่างแม่พอ
ไหนอย่างไหนแนว
ครับ
เอาซ้ำนี่ขนหน้าแข้งพอบ่ล่วง ไปขันไปเที่ยวแล้วอย่าลืม
เรื่องหยังล่ะพ่อ
กิจการมาดูแลแทนพอหาพอเท่าลงไปพวกเจ้านั้นสิเป็นผู้สืบนอแทนแนว
ครับผมเรื่องนี้คุณพ่อบ่ต้องเป็นห่วงครับลูกทั้งสามทั้งสี่คนสีเฮ็ดให้ดีคืออีพอเลยครับผม
ปะลูกปะ
ไปพ่อไป
ความหลงไหลในใจเปิม ได้ดูดดื่มไฟแสงสี แมงเมาบินไปทันที่บ่มีแนวยาน สุขสำราญกับซุมเพื่อนใจแช่เชือนนอเลือนห่าง ใจเคยข่าวกับดังวางความฝันถิ่มไว้บ่มีได้สิทบทวน หาความสุขล้วนล้วน มวนกับหมู่เหมือนครูสอน เอกพลอย่ารอลี ขอแค่มีเงินแบ่ง อย่าให้ข้อเฮาแหงตกยามแรงส่วนกันเที่ยว เกิดซาเดียวทอนี่ไอ้สอง
แม่หยังอีก
ไอ้สอง
ยาง
ไอ้สอง
ยายยาย มึงสิมาอ้ายจังไหน ดูผมด้วยนี่ดูผมด้วย
เป็นหยังเอ้ยเฮาขึ้นตี
โอ้ยตั้งเจอเก้ออยู่นี่มึงเห็นบ่นี่ มึงสิว่าหยัง
เอี้ย
กูใหญ่มึงได้นี่
เอา ไอ้โอ้เอี้ยโอ้ครับเอี้ยเอี้ยกับเอี้ยสองไอ้
ใหญ่ ใหญ่
โอ้ครับเอี้ย
ห้ามึง
เกิดซาเดียวทอนี่ มีแต่จวด จวด จวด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 
เดี๋ยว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 พอลุงสอง
พอลูกยังอีกกูบอกว่าใหญ่
เจ้าคือเต้นว่าถือกองเขาอยู่นี่เอาไม่เบิ่งกันดู
เอาไม่เบิ่งติ
ไผเอลดีซีเอาผัวมาแรงนี่
วิสุดอยู่นี่กระเต้นมีแต่ข่อยนี่แหละเออมาไหม
เอาดีเด้อเสียเอาผัวเกิดซาเดียวทอนี่ มีแต่จวด
เออ
แม่นอย่างเดียว
พอลุงสองแล้วเห็ดข่อย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ที่รักจ๋าหันหลังมาฟังก่อนมาฟังก่อนรำเดินพนักน้ำผมเด่นชัยขวัญสุนทรลองวอนมาแม้ถือว่าผมยังไม่ฝากไว้ฟังจะรำเดินรำเพลินดื้อรำเตยโอ้แฟนเอ่ยฝากไว้ด้วยใจว่างขอความแฟนด้วยสำเนียงเสียงชวนฟังดังแม่ดังอยู่ที่คุณนุ่นกันมาเชิญลวงป่ามาฟังลำน้องใหม่ เชิญลวงป่ามาฟังลำน้องใหม่ผมเด่นชัยมอบไผ่เสียงอ่อนอ้อยใส่ไหมขอมอบไผ่เป็นซื้อความมากจากใจจริงของผมแม่นบ่มีวันมางพี่พรศักดิ์ทางสาธิตก็ดังใหญ่ อีกสมัยก็ดำเนินพนักน้ำผมเด่นชัยขวัญสุนทรลองวอนมาแม้ถือว่าผมยังไม่ในวงการเหตุเสียงน้อยจากสยามทันตามส่งช่วยบรรจงฝึกขาดให้ไม่ขาดคืนพี่ขวัญใจวิได้พันสันก่อนเปินจึงได้เอื้นแฟนหมอลำสุยนำเสียเนื้อได้ผมเด่นชัยบัววาเสียเนื้อได้ผมเด่นชัยบัววาขอให้แฟนนี่นา นี่นาหันนายานี บอนน้องพี่สวยทรงแรงใจยาสุราลืมไหล ให้ซอยเชียร์แน่เด้อทาน ผู้ฟังเอ๋ยหันมาจากทั้งกำเศรษฐีใหญ่เมืองอีสานซื้อเจ้าสัวพรชัยเมียผัดสื่อพิมพา ผู้ห่างมีดีใดแถวอีสานเขตนี้เป็นลูกดีเท่าพอสัว ออกไปจ้าปากเบ้าให้ไทยบ้านหูเดียงน้ำเบิ่งดูเท่าพอสัวพรชัยเอ๋ยพรชัยเอ๋ย
ไข่คำก่อนมาสอนสี เรื่องดวงใจทรพีในคืนนี้คงมีค่า อนาคตการศึกษา ปริญญาวาดไว้จังได้แท้ได้รับชม หมอลำดีบ่เลิกลม แฟนยังจมค่อยถามหาเอม อภัสราลำท่านใจ เลื่อนไหลพอป่านน้ำหันมาฟังฝ่ายกำบทก่อนลำเจ้าสัวใหญ่ คือเจ้าสัวพรชัยถามผู้ใดกะฮู เงินเขากู้อยู่สัวแซว คิดแต่น้ำลูกแก้ว สองมิงบุตตาอรวรรณกาญจนาสิส่งเลียนเพียนหู ความเอ็นดูยังเต็มที่ลูกเรียนดีต้องเรียน ต่อ สองคำแพงลูกอใจจดจ่อแต่เจ้า สิจ้าเว้า ว่าต่อเมีย ในยามเมื่อนี้ คารวะแฟนทั้งหลายทุกท่านทราบตัวผมเองมีนามว่าเจ้าสัวพรชัยมีเมียอยู่นั่นก็คือพิมพามีลูกอยู่4 คนนั่นก็คือ อรวรรณ กาญจนาเพ็ญปากา สุจิตา พิมพา เมื่อนี้พาพี่ก็ไปนั่งพักในห้องมึงดูก่อนนางลา
เจ้าสัว
พิมพา เรื่องการล่ำการเรียนของลูกสาวเขาทั้ง4 คนน่ะเป็นจังไดแน่ล่ะพิมพาเอ้ยเว้าสู่พี่ฟังหมู่กันนะ
ลูกสาวเฮาน่ะ เจ้าสัวบ่ต้องเป็นห่วง อรวรรณกาญจนา มันเรียนเก่งคือแม่มันนี่ล่ะ
บ้าทางความเว้านี่เจ้าก็เว้าเขาแต่เจ้าของเนาะพิมพา
เอา ก็คุณนายพิมพา สมัยเป็นสาวๆเลิศคือหยังนี่เจ้าสัว
ป้าดเว้าไทยกับเป็นเมียข่อย <laughs>
พิมผ้าแล้วเรื่องการร่ำการเรียนเนี่ยลูกสาวเฮาผู้ใดเรียนดีเรียนเก่งกว่าหมู่ล่ะพิมผ้า
ถ้าว่าเรียนเก่งก็ต้องอรวรรณแต่ว่า คันไปย่องผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็สิเสียใจเนาะเจ้าสัวเนาะ
แม่นล่ะพิมผ้าย่องผู้หนึ่งผู้สองก็สิเสียใจเดี๋ยวลูกเขาสิเครียดเนาะพิมผ้าเนาะ
จ้า
แต่ว่ามื้อนี้พิมผ้า สวยป่านนี้แล้วพี่ก็ยังบ่ทันเห็นหน้าอีโสอยู่เด้พิมผ้า
แมนอยู่ มันไปหาลีนอนหลับอยู่ใสเหรอ ซอยสอ
จ้าเมีย หมอลำดีกำลังลุงเคยไปลำบานดุงได้เกียร์สามกะตา เคยไปลำวัดป่าหลัวตาย่องยองข้าวจีว่ากะดี
เอาโส แม่นุ่งมาแต่ใส่มึงคือตื่นสวยแต่โส
เอ้า ค่อยกันยากอยู่เนาะพอ
มันยากยังล่ะโส เข้าน้ำก็บ่หนึ่งไว้ไอ้พอถ้วยซ้ำก็บ่ล้าง
เพียงข่อยสิบ่ล่างข่อยก็เฮ็ดไปก้อนบ้านก้อนเมี่ยงเพิ่นแล้วล่ะ
ปาด อีโส บังท่านางมัน ว่าแม่นคุณนายเด้โส
ไว้จะน้อยข่อยก็สิแทนที่เจ้าตัวแม่
พุ่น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 
เอาคำบอกมึงนี่โสเถียงคำบ่ตกฝากแกเนาะโส
ว้ายตกฟากบ่ได้ดอกพ่อขาข่อยสิเลือน
นั่น ขั้นพ่อขั้นแม่บอกมึงก็อย่าเถียงความดูเลยโสมึงก็ฟังความพ่อความแม่มึงแน่
เอาพ่อเอ้ยบัดพ่อกับแม่เปียบ่ฟังคำลูกคำเต้าฟังจากน้อยแน่ขั้นพ่อกับแม่ฟังคำลูกคำเต้าลูกเต้าสิแกเขาล้านเนี่ยย่างผุนได้พอ
นั่น คำบอกมันซ่อนล้อนหาแต่แนวอยากแนวกินต่อพิมพ์บ้า
มันโลดเบิ้งมันเอาโลดสมือนี่เฮ็ดหยังยิ้มตื่นสวยป่านนี้โส
ข่อยกันยากเกียกปิดเกียกไก่
สิมาเกียเป็ดเกียไก่ยังโสเมื่อคืนนี่พอลงมากินน้ำพอเห็นมึงยางออกจากบ้านเด็กๆตอนตี 3ตี 4ไปยังโส
ไปหื
เรื่องผู้สอนร่อนไส้น่ะมึงพักในโสมึงพักในโส
เอาพอข่อยกับพักไว้ข่อยกับเจ็บไว้ได้อกได้ใจอยู่ดอกภาษาว่าผู้สอนร่อนไส้หันนา
โอ้เท่าเอาจังสิบอกน้ำอีโสละเสียหาเสียสิบ
อันดีแล้วเจ้าบ่เสียร้อยเสียพันหันนา
นั่น คอยละปวดหัวเดี๋ยวนี้บอกน้ำอีโซก็ได้แต่พิมพ์ผ้า
พอจะปวดหัวหลายปานนั่นตี
ปวดผู้เดียวนี่ละโซบ่ปวดหลายดอกโซ
ข้าจะปวดหัวจะไปหายามากินเด้อพอเด้อยาแก้ปวดอยู่อนามัยบ่อึดบ่อยากตัว
เรื่องอยากเสียมากินดอกโซเถ่าพิมพ์ผ้าบอกน้ำอีโซละเสียหาเสียสิบสันเอิญลูกสาวเขาออกมาหาข่อยดูเถ่าพิมพ์ผ้า
เศร้าเว้าน้ำมันโลดโสโสน้องอยู่ใสมื้อนี้น้องอยู่ใส
เอา
อ๋อละวันกาญจนาพิมพ์ปากกาสุจิตาอยู่ใส
ว่ามันกะ ว่าน้ำก้นข่อยมาอยู่ได้ล่ะออละว่าเด้อกันจะน่าสู่คิดตาบุรีรัมย์ไปทางไหนล่ะล่ะ
มึงไปเอิญยังบุรีรัมย์โซน้องมึงจะบ่หอดสุดบุรีรัมย์ด้วยเดี๋ยวนี้
เอาข่อยเลี้ยนไก่ข่อยเลี้ยนลื้อยร้อยเอ็ดผุนมาหัน
เถ่าพิมพ์ผ้าลูกสาวเฮามีแต่ผู้งามๆเนาะพิมพ์ผ้า เบิ่งเพ่นปากกาสุจิตายางออกมารวยรวยแต่ผู้งามๆเนาะพิมพ์ผ้า
ว้าย
เป็นยังโส
ว้ายไปตื่นหัวกอีปอบนี่จะมันหนาคือหัวเกิดไม่ให้ ว้ายมึงยิ้มแล้วตีหนา
เอาโส
ว้าย
มึงขึ้นมานั่งอย่างแท่นทีพอกับแม่นี่โส
อุ้ย ไข่ลืมข้าวพอ
พุ่นไปนั่งน้ำนองพุ่นโส
ไข่หลงหมองนั่ง
เจ้าพิมพา ลูกสาวเขามาหอดเบิดทั้งสี่คนนี่แล้ว เจ้าล่องถามล่องเว่าลูกสาวทั้งสองคนมองดูว่าเรื่องการลำการเลี้ยนของเอื้อยมูน่ะอรวรรณกาญจนาเป็นจังไดแน่ล่ะเฒ่าพิมพา
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง ลูกสาวหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คน
เอาข่อยว่าแมนตี
ผู้นั่น โอ้หาก็ได้
หมาค่ะมาเลี้ยงเราเฒ่าพิมพา
มันได้แม่มันเมิดล่ะเจ้าสัว
เอาอีกแล้วขั้นแม่นเว้านี่เตะเข้าโกเจ้าของอีกแล้วเฒ่าพิมพานี่ก็ได้
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เมีย
ฟังได้โส
เลี้ยงใดก็ได้แม่ข่อยกับของใจอยู่ได้เรื่องเกี้ยวหรืออันใดก็แม่
บอก็เรื่องความสวย
โอ้ขยอน
ความเก่ง
เบิ่งแม่มึงนี่โสผู้โจกผู้งามบ่สันพอบ่มาเอาแม่มึงดอกโส
ก็ข่อยยิ้มมุมตำเนาะ
อ่อนละวันเอ้ย
จ้าแม่
กาญจนาเป็นจังใดลูกการล่ำการเรียนตอนนี้
อรวรรณว่าอรวรรณสิไปเรียนกรุงเทพแม่แม่อรวรรณก็เรียนจบแล้ว
เอ้า ลูกสาวแม่เรียนจบแล้วตี
แม่นจ้า
เจ้าสัว
วันนี้ละพิมพ์ผ้า
ลูกสาวเขาเรียนจบแล้วเด้
เอ้า ลูกสาวเขาเรียนจบแล้วบ่ล่ะพิมพ์ผ้า
นั่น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  เป็นพ่ออหย่างนี่ ลูกเรียนจบแล้วบ่หูลูกเรียนจบแม่
เอากะแนวพี่เฒ่าแล้วเนาะพิมพ์ผ้าบ่ได้เป็นสาวสวยงดงามคือเจ้าเนาะพิมพ์ผ้า
พอ
วันนี้ละโส
อันตัวข่อยกับน้องจบแล้วมีความคืดว่าสิไปเรียนต่อในกรุงเทพกรุงไทยผุนได้เดี๋ยวนี้
สุมีความคิดว่าสิไปเรียนในกรุงเทพกรุงไทย
จ้า
เดี๋ยวพอลองถามน้องมึงก่อนเด้อโสเด้อ
จำ
เอาละวัน
จ้า
คันสิไปเรียนในกรุงเทพ แม่คือส่งบ่อยากให้ไปแม่ลูกหล่ะ
อรวรรณสัญญาแม่อรวรรณสิเป็นคนดีสิเป็นเด็กดีสิเรียนหนังสือ ให้จบได้ใบปริญญามาให้แม่เด้
คันเป็นจังสั่น เนาะเจ้าสัวเนาะ
ว่าในละพิมพ์ผ้า
ลูกสาวเฮามันกะเก่ง คือแม่มันเนาะ
แม่ลาต่อพิมพ์ผ้าขั้นแม่มันบ่งามบ่เก่งข่อยบ่เอามาเฮ็ดเมียดอก
เมียนแล้ว
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่